สวัสดีครับ ผมโค้ชฟ้าใสพึ่งอุดมนะครับ วันนี้รับหน้าที่ให้ความแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย และก็โภชนาการสำหรับผู้เข้าร่วมรายการ ATi Power ครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอกับผู้เข้าร่วมกิจกรรม Transform by ATi Power นะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะได้เจอกับ น้องๆ หลาย ๆ คน ซึ่งก็จะมาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยเหตุผลแล้วก็แรงบันดาลใจที่แตกต่างกัน ก็ยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆ คนที่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
สิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเองก็คือน้ำหนักด้วยนะครับน้ำหนักที่ลดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจครับ
ก็รู้สึกว่าน้ำหนักลงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวแบบเพรียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆไม่อยากจะเป็นผู้หญิงแบบอุ๊ยผอมแห้ง skinny อะไรเงี้ย อยากจะเป็นผู้หญิงที่แบบอุ๊ยมีทรวดทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ จริงๆก็อยากมีซิกแพคสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตั้งใจว่าแบบ ช่วง หลังเมษาค่ะจะถ่ายพรีเวดดิ้ง ก็อยากจะถ่ายแบบชุดว่ายน้ำอยากจะเป็นแบบนางเอกบนปกนิตยสารสักครั้ง
เป็นที่น่าพอใจมากเลยครับ ก็คือเดินมาไกลแล้วเหมือนกัน ก็คือ ด้วยน้ำหนักลดมามากกระชับขึ้น ก็เลยแบบไปไหนมาไหนที่สะดวกขึ้นมากเลยใช่ครับก็คือแบบว่า ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วคือแค่เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วหอบแล้ว ขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นนี่ก็หอบแล้ว
แล้วตอนนี้ก็คือชีวิตมีความสุขมากค่ะ ใครชวนไปกินอะไรก็แบบกินได้ ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องทำอาหารกินเองทุกวันอะไรเงี้ยใช้ชีวิตข้างนอกได้ แล้วก็ เมื่อกี้ check up มาก็คือไขมันลดลงค่ะ แต่ว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็คือเป็นกล้ามเนื้อใช่ก็แล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะแบบว่ายกหนักได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแรงออกกำลังกายมากขึ้น